และนี่คือการ์ด Onepiece ที่ถูกขายเป็น all time high ในปัจจุบันนี้ของ Onepiece Cardgame ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ Thursday TCG วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวแรงร้อนแรงอัปเดตที่สุดเลยก็คือการ์ด Onepiece Championship CGC 10 นะครับ ที่ถูกขายไปล่าสุดที่ราคาราวๆประมาณ 300,000 กว่าดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 10 กว่าล้านบาทไทยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการ์ดเนี้ยมันคือการ์ด Onepiece World Championship 2003 เนาะ 2023 โทษที น่าจะเป็นงานแข่งแรกของ Onepiece เลยนะครับ แล้วก็ถูกเกรดด้วย CGC ได้ 10 แล้วก็ถูกประมูลไปที่ ALT Auction นะครับ จบไปราคานั้นเนาะ หลายๆคนอ่านข่าวแล้วอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันก็แค่การ์ด Onepiece ที่ถูกขายไปในราคาโคตรแพงเลย หน้าข่าวมันเป็นแค่นั้นครับ แต่ลึกๆแล้วใครจะรู้ครับว่ามันมีมุม dark dark ของมันซ่อนอยู่ครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่าเพิ่มให้ฟังนะครับ ถามว่าทำไมมันถึง dark นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยเป็น unofficial นะครับ เราเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ดใบนี้มาแล้วเนาะ เพราะว่ามีพี่คนไทยท่านหนึ่งเขาก็มีการ์ด unofficial เหมือนกันนะครับ ผมเอาข้อมูลที่พี่ชายคนนั้นเล่ามาเนี่ยมาขยายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลย คือจริงๆแล้วอ่ะบันไดอะครับเขาทำรางวัลมาเนี่ยรางวัลที่ 1 2 3เนี่ยจะเป็นสีทอง สีเงินแล้วก็สีทองแดงเนาะ แต่ละใบจะมี 3 ชิ้นนะครับเขาทำมาทั้งหมด 3 ภาษาครับ มีภาษาญี่ปุ่น อังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน ก็คือพอผู้ชนะแต่ละอันเนี่ยลำดับเนี่ยชนะเขาจะให้เลือกครับว่าอยากรับรางวัลเป็นภาษาไหน คนที่ได้รางวัลที่ 1 หรือได้แชมป์เนี่ยเขาชื่อกวนรองนะครับเขาเลือกที่จะเอาเป็นภาษาญี่ปุ่นไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตามหลักเลยเนี่ยอีก 2 ใบอีก 2 ภาษาที่เหลือมันต้องถูกทำลายทิ้งเนาะ ปรากฏว่ามันดันมีคนของบันไดเนี่ยลักลอบเอาใบ 2 ใบที่เหลือเนี่ยออกไปขายในตลาดมืดทำให้การ์ดในตลาดมืดเนี่ยมันหลุดออกมา แล้วพี่ชายคนไทยท่านนั้นเนี่ยเขาก็ได้มาใบหนึ่งแล้วเขาก็เกรดกับแบ็กเก็ตแล้วตอนนั้นนะแบ็กเก็ตเรียกว่าอาจจะยังไม่ประกาศเป็นชัดเจน พี่ชายคนนั้นก็เลยได้จากแบ็กเก็ตกลับมา แต่แบ็กเก็ตเขาระบุไว้ที่ label ไว้ครับว่ามันคือ unofficial คือการ์ดที่แบบไม่ได้เกิดจากคนที่รางวัลที่ 3 ทีนี้ถามว่าแล้วใบที่ 1 ใบจริง ๆ มันคืออยู่ไหนอยู่ที่กวนรองครับ ถ้าผมอ่านชื่อเขาผิดขอโทษทีเขาเป็นแชมป์แล้วเขาเอาไปเก็บกับแบ็กเก็ตแล้วพร้อมกับลายเซ็นเขาเลยนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นทำให้การ์ด CGC ใบเนี้ยที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะคือ unofficial แบบ 100%ผมไม่รู้ว่าทำไม CGC ถึงรับด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ได้เขียน unofficial ได้มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดทำให้ใบนี้ก็ดันไปถูกประมูลนะครับที่ ALT Auction นะครับ ดีใจครับที่การ์ด One Piece มันถูกประมูลในราคาที่ all time high ที่สุดที่เคยมีมา แต่ลึกๆแล้วก็อยากจะสื่อสารให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้ว่านี่ขนาดมันคือการ์ด unofficial นะ แปลว่ามัน reflect ได้ว่าวงการ One Piece ค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันนะครับ แต่กระนั้นเองผมก็รู้สึกว่ามันคือข้อมูลและ fact ที่แท้จริงที่การ์ด unofficial ที่มันเกิดขึ้นมาด้วยความผิดพลาด หรือด้วยความตั้งใจของบุคคลไม่ดีบางคน มันก็ยังเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าเกิดนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารวงการการ์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวอัปเดตงานการ์ดที่จะมีขึ้นในอนาคต whatever ที่เกี่ยวกับ Cardgame TCG ติดตามช่องเราไว้นะครับ Thursday TCG นะครับ